สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ พระสงฆ์นะครับว่าพระเกจิอาจารย์หรือ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะครับ ว่าท่านมี อิทธิฤทธิ์นะครับมีฤทธิ์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับ พุทธคุณในพระเครื่องหรือการปลุกเสกหรือการอธิษฐานจิตต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมา พูดนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่า พระสงฆ์ของเราเนี่ยนะครับ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสูงสุดสุดท้ายแล้ว เป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับจะไม่ลงลึกมากนะครับ เจ้าแต่ สิ่งที่สำคัญแล้วกันนะครับก็คือเรียงตามลำดับสำคัญนะครับอธิบายนิดหน่อยจะไม่ลงลึกมาก นะครับโอเคอันดับแรกนะครับสมมติเราเข้ามาบวชในพุทธศาสนานะครับเราบวชนะครับเป็นพระสงฆ์นะครับอุปสมบทนะครับเราอุปสมบทเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นพระสงฆ์สิ่งที่เราจะเจอสามอย่างแรกในการ เป็นพระสงฆ์เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ สามอย่างนะครับเราจะเจอ ปริยัติ นะครับปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทนะครับสามอย่างปริยัติคือ ภาคทฤษฎีนะครับก็คือการเรียนนี่แหละภาคทฤษฎีนะครับอารมณ์เหมือนเราเข้าไปเรียนหนังสือแล้วเราจะมีหนังสือเล่มคู่มือนี่แหละนะครับก็จะ กล่าวไว้ด้วยพระไตรปิฎกซึ่งพระไตรปิฎกเนี่ยก็จะมีพระวินัยนะครับก็ตามตัวเลยพระวินัยนะครับก็คือศีลการปฏิบัตินี่แหละพระวินัยนะครับ พระสูตรแล้วก็พระอภิธรรมนะครับสามอย่างในพระไตรปิฎกนะครับไตรปิฎกแปลว่าตะกร้าสามใบนะครับไตรแปลว่าสามนะครับอ่าโอเค อ่า หัวข้อแรกผ่านไปแล้วทฤษฎีนะครับก็คืออ่า ปริยัตินะครับ ปริยัติคือภาคทฤษฎีต่อมาปฏิบัติปฏิบัติก็คือตามตัวเลยนะครับปฏิบัติก็คือการเสาะแสวงหาตามแนวทางการปฏิบัติที่เราได้ศึกษาไปเบื้องต้นแล้วนะครับหรือว่าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเพื่อปฏิบัติธรรมนะครับ เช่นพระสงฆ์หลายรูปเราจะสังเกตว่า จะไปฝากตัวเป็น องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับในการปฏิบัติธรรมนะครับนั่นแหละเพื่อเป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ปฏิปฏิบัติเสร็จปุ๊บก็จะเป็นปฏิเวทนะครับ ปฏิเวทก็จะเป็นผลของการปฏิบัตินะครับผลของการปฏิบัติซึ่ง ก็จะอยู่ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นนะครับผลการปฏิบัตินะครับก็จะเป็น ปฏิเวทก็จะมี พระโสดาบันนะครับพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นะครับซึ่ง บางรูปนะครับก็แล้วแต่ภูมิจิตภูมิธรรมแต่ละรูปนะครับไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติแล้วได้พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นะครับบางรูปก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นพระโสดาบันด้วยซ้ำก็อาจจะยังเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือศีล บริสุทธิ์นะครับนี่ก็น่าศรัทธาเคารพกราบไหว้บูชาท่านนะครับเหมือนกันนะครับก็ถือว่าท่าน ของสมณเพศอยู่ในสงฆ์ที่บริสุทธิ์นะครับโอเค ต่อมาเป็นพระ โสดาบันผู้ที่ปฏิบัติเป็น ปฏิเวทแล้วเป็นพระโสดาบันนะครับ พระโสดาบันเนี่ยคือ ผู้ที่ ผู้แรกเลยนะครับ ขั้นแรกเลยที่ถึงแสงแห่งธรรมนะครับ พระโสดาบันเนี่ยจะไม่กลับ ไปเป็นฆราวาสอีก จะไม่สึกนะครับพูดง่ายๆคือจะไม่สึก ท่านจะไม่สึกแล้ว ถ้าท่านได้ได้ถึงขั้นพระโสดาบันเนี่ย ท่านจะมีแต่จะบำเพ็ญให้สูงยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ท่านจะไม่สึกกลับมาเป็นฆราวาสแล้วนะครับ พระโสดาบัน พระโสดาบันสมมุติว่า ผมอ่ะยกตัวอย่างสมมติผมปฏิบัติธรรม เป็นพระโสดาบัน แล้วผมมรณภาพก่อนนะครับ ยังไม่ถึงพระอรหันต์เลยนะครับอพอเป็นพระโสดาบันเสร็จปุ๊บเนี่ย คือพระโสดาบันจะแยกเป็นสามอย่าง สามประเภท ก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือจะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก หนึ่งครั้ง แล้วจะกลับไปเกิดบนเทวโลก หรือ จะสำเร็จอรหันต์ในตอนที่กลับมาเกิดที่โลกมนุษย์ หรือจะไปสำเร็จอรหันต์ตอนที่กลับไปเทวโลก อันนี้คือประเภทที่หนึ่งคือกลับมาเกิดอีกครั้งเดียว ประเภทที่สองก็คือกลับมาเกิดอีก สองถึงสาม ครั้ง ซึ่ง จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในภพของโลกมนุษย์หรือเทวโลก ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ สาม คือประเภทที่กลับมาเกิดอีกไม่เกินเจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งนะครับ คืออาจจะสำเร็จพระเป็นพระอรหันต์ในโลกมนุษย์หรือว่าเทวโลก เหมือนกันนะครับ นี่คือประเภทพระโสดาบันนะครับ ต่อไปพระสกทาคามี พระสกทาคามีเนี่ยคือ ขั้นลำดับที่ คือขั้นลำดับที่สองแหละสูงขึ้นไปละ นะครับ พระสกทาคามีเนี่ยคืออ่า ประเภทพระสงฆ์ที่จะกลับมาเกิดอีกแค่ครั้งเดียวนะครับ ท่านจะกลับมาเกิดอีกแค่ครั้งเดียว สมมติว่าปฏิบัติธรรมไปเป็นพระสกทาคามีนะครับ แล้วมรณภาพโดยที่ยังไม่ถึงพระอรหันต์ ท่านก็จะไปเกิดบนเทวโลกนะครับ เทวโลกนะ แล้วก็สามารถ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้ายังไม่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ก็จะกลับมาเกิดเป็นโลก เกิดในโลกมนุษย์อีกรอบนึง แล้วก็ จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือประเภทพระสกทาคามี ต่อไปนะครับ สูงขึ้นไปอีกเป็นพระอนาคามี พระอนาคามีคือ ผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว คือท่านจะไม่กลับมาเกิดบนโลกมนุษย์อีกแล้วนะครับ คือพระอนาคามีนะครับ คือสมมติปฏิบัติธรรมไปถึงขั้นพระอนาคามีนะครับ แล้วมรณภาพยังไม่ถึงพระอรหันต์เลย มรณภาพก่อน ท่านก็จะไปเกิดบนชั้นพรหมโลก ชั้นพรหมนะครับ พรหมโลก แล้วท่านจะไม่กลับมาเกิดบนโลกมนุษย์อีกนะครับ ท่านก็จะอยู่บนชั้นพรหมโลกจนท่าน สำเร็จ อรหันต์ปรินิพพานนะครับ นี่คือพระอนาคามี ต่อไปชั้นสูงสุดสุดท้ายเลยคือ พระอรหันต์นี่แหละนะครับ พระอรหันต์เนี่ยคือถือว่าเป็น พระอริยบุคคลสูงสุดนะครับ ละสังโยชน์สิบผมจะไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ คือ พระอรหันต์เนี่ยคือ สมมติปฏิบัติธรรมไปถึงอรหันต์เนี่ยอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยก็คือ ปรินิพพานเลยนะครับ พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีความโศกเศร้าวิตกกังวล ไม่มีอะไรทั้งนั้นปล่อยวางทุกอย่างเป็นศูนย์หมดนะครับ คือท่านจะ ไม่มีอะไรยึดติดเลยนะครับ นี่คือพระอรหันต์ดวงจิตดวงธรรมท่านจะแจ่มใสนะครับ นี่คือพระอรหันต์ พระอรหันต์จะถึงสาระสำคัญแล้วนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มาถึงพระอรหันต์แล้ว พระอรหันต์ แยกเป็นสี่ประเภท นะครับ สี่ประเภทนะ ฟังให้ดีนะครับ สี่ประเภทพระอรหันต์นะครับ ประเภทที่หนึ่งคือพระอรหันต์ประเภทสุขวิปัสสโกนะครับ พระอรหันต์สุขวิปัสสโกเนี่ย คือ พระอรหันต์ที่สุขในการ ปฏิบัติ นะครับ วิปัสสนากรรมฐานนี่แหละ คือท่านจะ ไม่แสดงฤทธิ์ นะครับ จะไม่มีฌาน จะไม่มีคุณวิเศษใดๆ นะครับ ท่านจะอยู่ธรรมดานี่แหละ คือบางรูปพระเกจิบางรูปที่เราไปกราบไปไหว้เนี่ย ท่านอยู่นิ่งๆของท่านเฉยๆเนี่ย อาจจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้นะครับ แต่ว่าท่านจะไม่มี หูทิพย์ตาทิพย์ จะไม่มี ญาณอนาคตังสญาณ จะไม่มีเจโตปริยญาณอย่างรู้จิตใจ คือท่านจะไม่เห็นสิ่งลี้ลับอะไร แต่ท่านจะสุขในในธรรม ดวงจิตดวงธรรม ผ่องใสปราศจากกิเลส เช่นเดียวกันกับพระอรหันต์ประเภทอื่น นะครับ อ่า เราก็ไปสังเกตเอานะครับ ประเภทที่สอง พระอรหันต์ประเภทที่สองนะครับ คือเตวิโช พระอรหันต์ประเภทเตวิโชนี้ท่านจะมีวิชาสาม วิชาคือรู้แจ้งนะครับ ผู้รู้แจ้งก็คือวิชาสามรู้รู้แจ้งสามอย่าง นะครับ ก็คือมีญาณคุณวิเศษสามอย่างนะครับ พระอรหันต์ประเภทเตวิโช สามอย่างนี้คือหนึ่งคือสามารถ ระลึกชาติได้ นะครับ สามารถระลึกชาติได้ นะครับ สองคือสามารถรู้ได้ว่า คนหรือสัตว์ที่ตายแล้วตายแล้วไปไหน สามารถยังรู้ได้นะครับ รู้ว่าตายแล้วไปไหน สามคือท่านมีญาณ มีความรู้ในการสิ้นอาสวะกิเลส นะครับ คือญาณอย่างรู้ว่าวิธีสิ้นกิเลสเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ คือท่านจะมีญาณตรงนี้เรียกว่า อาสวะขยญาณนะครับ อาสวะขยญาณนะครับ นี่แหละ คือจะมีวิชาสามคือมีสามอย่างนะครับ นี่คือพระอรหันต์ประเภทเตวิโชประเภทที่สอง ประเภทที่สามครับ นี่แหละคือประเภทที่สามนะครับ ประเภทที่สามคือ ประเภทพระอรหันต์ประเภทชลพิญโยนะครับ ชลพิญโยเนี่ยคือท่านจะมีอภิญญาหก อภิญญาหกคือคุณวิเศษหกอย่าง นะครับ อันนี้ตามที่กล่าวไว้ แต่ว่า อ่าคุณวิแต่ผมคิดว่าจริงๆพระอรหันต์ หนึ่ง สอง สามที่กล่าวมาถึงพระอรหันต์ประเภทที่สามเนี่ยก็น่าจะมี มีญาณอย่างอื่น อยู่ด้วยนะครับคิดว่านะส่วนตัวผมน่าท่านน่าจะมีเยอะกว่านี้อยู่นะครับแต่คิดว่านะแต่ว่าถ้าเอาตามตามที่ระบุ ไว้จริงๆนะครับตามที่เราได้ศึกษากันจริงๆคนที่ศึกษาจริงๆเนี่ยจะรู้ว่า พระอรหันต์ประเภทที่สามเนี่ยชลพิญโยเนี่ยมีอภิญญาหกคือมีคุณวิเศษหกอย่างนะครับหกอย่างนะก็จะมีหูทิพย์ นะครับ ทิพโสตหูทิพย์ ทิพจักขุก็คือตาทิพย์นะครับมีเจโตปริยญาณเจโตปริยญาณคืออย่างรู้จิตใจผู้คนว่าเออเข้ามาแล้วคิดอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ สี่ก็คือเอ่อมีอิทธิวิธีอ่านี่แหละนะครับอิทธิวิธีคือการแสดงฤทธิ์ นะครับพระอรหันต์เพศที่สามเนี่ยชลพิญโยเนี่ยคือการแสดงฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศล่องหนหายตัวเดินบนผิวน้ำ แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆนานาหลายรูปแบบนะครับนี่คืออิทธิวิธี กี่อย่างเลยที่ผมไล่มามีหูทิพย์ตาทิพย์ อย่างรู้จิตใจอิทธิวิธีคือมีฤทธิ์ สี่ละ อ่าห้าก็คือมี อ่าอาสวัคยญาณเหมือนกันนะครับมีอาสวัคยญาณก็คืออ่าญาณอย่างรู้ในการอ่า ละสิ้นกิเลส นะครับอ่าแล้วก็ อ่า หกก็คือระลึกชาติได้เหมือนกันนะครับ มีอ่ามีทั้งหมดคุณวิเศษทั้งหมดหกอย่างนะครับนี่คือพระอรหันต์ประเภทที่สามคือชลพิญโยจะมีฤทธิ์มากนะครับพระพระพระเกจิประเภทนี้จะมีฤทธิ์มาก อ่าถ้ายกตัวอย่าง ถ้าเห็นชัดๆนะพระ พระอรหันต์ประเภทชลพิญโยท่านจะอยู่เหนือการสมมุติ เหนือกฎเกณฑ์ทางโลกเหนือทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะไม่ อ่า ท่านจะไม่ยึดติด อะไรกับกับกับทางโลกกับทางคำสอนธรรมอะไรที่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 เราแบบได้เรียนรู้เพราะว่าท่านเหมือนท่านบรรลุแล้วนะครับท่านบรรลุแล้ว อารมณ์เหมือนนายพลจะไม่กลับไปทำอะไรเหมือนนายร้อยอีกประมาณนั้นประมาณนั้นเป็นนายพลแล้วไม่กลับไปทำอะไรเหมือนนายร้อยประมาณนั้นนะครับ อ่า อ่าชลพิญโยอ่าท่านจะชอบอยู่ตามป่าตามเขาอยู่ไกลผู้คนทำอะไรแปลกๆแผลงๆทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นทำอะไรที่เหนือธรรมชาติอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ พระอรหันต์ประเภทชลพิญโยนะที่มีฤทธิ์ยกตัวอย่างเลยนะครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับแล้วก็หลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับหลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทอง นะครับถ้าเป็นในอดีตเกจิยุคเก่าก็อย่างหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอย่างนี้นะครับที่เห็นชัดเจน นะครับตามตำนานเรื่องเล่านะครับ โอเค ต่อไปพระอรหันต์ประเภทที่สี่นะครับประเภทนี้คือ ประเภทที่พระพุทธเจ้าท่านทรง ยกย่องว่าเป็นเลิศ กว่าพระอรหันต์ทุกประเภทที่กล่าวมานะครับประเภทที่สี่คือ ปฏิสัมพิทัปโตนะครับปฏิสัมพิทัปโตคือพระอรหันต์ที่ อ่า มี อ่า ปฏิสัมภิทาสี่อย่าง สี่อย่าง มีคุณพิเศษสี่อย่าง ก็คือ อ่า รู้แจ้งในอรรถ ในอรรถในธรรมเนี่ยนะครับ อ่า อ่า รู้ในภาษา รู้ทัน อ่า การแก้ปัญหาคำสอนว่าจะเอาธรรมนี้เข้ามาสอนผู้คนยังไงนะครับ ให้เข้าใจง่าย แล้วก็ให้ อ่า ผู้ที่ฟังแล้วสามารถทำตามหรือบรรลุได้นะครับ ก็คือ อ่า พระอรหันต์ชั้นเนี่ย อ่า เป็นชั้นยอดสำหรับพระพุทธเจ้าท่านทรงยกย่องไว้ ก็คือเหมือนเป็นพระเกจิ พระ อ่า พระอรหันต์ที่สอนธรรมให้ผู้อื่นได้เข้าใจง่าย เป็นพระอรหันต์ประเภทนี้ซึ่งหายากมากๆนะครับ คือทั่วไปเราก็เห็นพระเกจิพระสงฆ์สอน สอนธรรมะสอนอะไรเยอะนะครับ หลายรูปเยอะเยอะมาก สอนธรรมะสอนอะไรเยอะ แต่จะมีสักกี่รูปที่สามารถสอนแล้ว ให้คนเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรมนะครับ ให้คนที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ฟังแล้วถึงธรรม มีลูกศิษย์ลูกหา ให้ความเคารพศรัทธานำคำสอนของท่านไปใช้ได้จริง ไปปฏิบัติได้จริง ยกตัวอย่างเช่น ชัดเจนเลยคือ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ผมคิดว่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านจะเป็นพระพระอรหันต์ในประเภทนี้แหละ ปฏิสัมภิทปโตนี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นเลิศกว่าพระอรหันต์ทั้งปวง คือจะเก่งในเรื่องอ่าสอนธรรม ซึ่งก็จะเป็นจุดที่อ่านะครับ สืบต่อพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยทรงยกย่องพระอรหันต์ประเภทนี้ว่าเป็นเลิศกว่าพระอรหันต์ทั้งสามประเภทที่ผมกล่าวมานะครับ ประเภทที่สี่นี่นะนะครับ โอเค ครบทั้งตั้งแต่ไล่ตั้งแต่แรกและตั้งแต่บวชจนถึงพระอรหันต์ แล้วก็แยกให้แล้วว่าพระอรหันต์สี่ประเภทมีอะไรบ้าง สรุปแล้วท่านที่รับฟังก็ ก็ลองคิดพิจารณาดูนะครับ และก็สิ่งที่สุดท้ายที่ผมจะบอกก็คือว่า ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ สิ่ง สิ่งนี้นะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ พระพุทธเจ้านะครับ ท่านเปรียบเสมือนธรรมราชานะครับ ธรรมราชานะ ท่านก็ต้องมีธรรมเสนาบดี คือเปรียบเสมือนแม่ทัพ แม่ทัพธรรมนั่นแหละนะครับ เปรียบเสมือนพระราชาออกรบมีแม่ทัพซ้ายขวา เราสังเกตไหมว่า จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านพยายามจะสอนหรือจะบอกเราตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าพระสงฆ์คืออะไรยังไงนะครับ คือท่านพยายามจะบอกแล้ว ก็คือสังเกตไหมว่าพระพุทธเจ้าท่านมีอัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลา เบื้องขวาเนี่ยคืออะไร คือพระสารีบุตร คือมีเอตทัคคะด้านการให้ปัญญาคน การสอนธรรมะ คือการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างแท้จริง อ่า สังเกตไหม เบื้องขวาพุทธเจ้านะครับ เนี่ยท่านถึงยกย่องเอตทัคคะด้านเนี้ย ด้านการสอนธรรมะ เพื่อให้คนเข้าใจถึงธรรม ให้คนเข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง ให้เข้าใจหลักพุทธศาสนาอย่างแท้จริง พระสารีบุตรจึงเป็นอัครสาวกเบื้องขวา นะ อันนี้คือธรรม ธรรมล้วนๆ ส่วนอัครสาวกเบื้องซ้าย เห็นไหม เบื้องซ้ายนะ อัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลานะครับ พระโมคคัลลามีคุณวิเศษเอตทัคคะด้านมีฤทธิ์เห็นไหม พระโมคคัลลาเบื้องซ้ายมีฤทธิ์เยอะ เห็นไหม พระพุทธเจ้าจะมีทั้งมีอิทธิฤทธิ์เยอะ พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้ายนะครับ เอตทัคคะด้านมีฤทธิ์เยอะนะครับ เวลาอารมณ์ว่าเหมือนแบบถ้าเราเผยเผยแผ่ธรรมะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็คนที่เข้าใจมากน้อยไม่เท่ากัน แต่ละคนภูมิจิตภูมิธรรมไม่เท่ากันนะครับ บางอย่างนะครับ ก็ใช้ธรรมะอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้สนใจหรืออาจจะไม่ได้อะไรมากมายเข้าใจยากอะไรมากมายนะครับ ทำให้แบบอาจจะไม่ได้สนใจอะไรเยอะ แต่พอเราใช้แบบเบื้องซ้าย เบื้องซ้ายอาจจะเป็นพระโมคคัลลานะครับ ก็คือการแสดงฤทธิ์ หรือเอาไว้ปราบ เอาไว้ปราบสิ่งที่ไม่ดีนะครับ สิ่งที่คิดจะทำลายพระพุทธศาสนานะ พระพุทธเจ้าก็จะใช้พระโมคคัลลานะครับ เป็นพระผู้มีฤทธิ์นะครับ ส่วนพระสารีบุตรก็คือท่านก็จะเอาเมตตาเอาธรรมะเข้าก่อนนะครับ แต่ถ้ายังยังไม่ได้ก็จะเป็นเหมือนก็จะเป็นเบื้องซ้ายแหละ ก็จะเป็นเกี่ยวกับฤทธิ์นะครับ ก็อาจจะมีบ้างอะไรประมาณนี้ตามตำนานที่เราเคยฟังมาเกี่ยวกับพระโมคคัลลานะครับ ที่เคยสู้กับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเคยสู้กับพญานาคนะ น่าจะเป็นพญานาค พญานาค พญานาคตัวนี้เก่งนะครับ เป็น เป็นจอม จอมนาคราชเลยนะครับ คือเก่งมากนะครับ แล้ว แล้วพระพุทธเจ้าท่าน ท่านสั่งให้ไปปราบนะครับ ให้ไปปราบพญานาคตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ให้ไปปราบ แต่ทีเนี้ยให้คัดเลือกพระสงฆ์ไปหนึ่งรูปนะครับ คือพญานาคเนี่ยท้ารบแหละ คัดมาเลยนะครับ เอารูปไหนก็ได้มาสู้นะครับ คิดว่าสู้ตนไม่ได้แน่นอนนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็เลือกพระโมคคัลลา เพราะว่าท่านจะไม่เลือก เลือกอัครสาวกรูปอื่นนะครับ เลือกพระโมคคัลลา เพราะว่าพระพระพุทธเจ้าท่านทราบด้วยญาณว่าพระโมคคัลลามีฤทธิ์เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอัครสาวกรูปอื่นอาจจะเพลียงพล้ำได้นะครับ เหตุการณ์การการสู้กันระหว่างพญานาคตนนั้นกับพระโมคคัลลาก็ จะมีช่วงที่ เอ่อ เหมือนพระโมคคัลลาท่าน ท่าน เอ่อ ใช้ฤทธิ์นะครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือน เหมือนมาอยู่ด้านหลังพญานาค แล้วพญานาคท่าน แล้วพญานาคก็หันหาย หันหัวนะครับ หันหัวมาแล้วก็หายใจ หายใจแบบใช้ฤทธิ์นะครับ หายใจเรือสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ หายใจแบบแรงๆอ่ะนะครับ ถ้าเป็นเนี่ย ใน ในจังหวะเนี้ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นพระ อ่า อัครสาวกรูปอื่น ถ้าเป็นพระรูปอื่นนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะ ถ้าเป็นรูปอื่น จังหวะเนี้ยอาจจะ อาจจะหงายเลยนะครับ อาจจะกระเด็นนะครับ แต่ว่า อ่า ด้วยที่ว่าเป็นพระโมคคัลลานะครับ พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์เยอะนะครับ ก็อยู่ในฌานฤทธิ์ตลอดนะครับ เป็นมีฤทธิ์ค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้างเก่ง เฮ้ย เก่งเลยแหละ น่าจะเก่งเลยแหละนะครับ ก็เลยไม่ได้เพลี่ยงพล้ำต่อพญานาค สุดท้ายพญานาคตัวนั้นก็ยอมแพ้ไปนะครับ นั่นแหละ ตามเรื่องเล่านะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเลยว่า สิ่งที่ผมพูดมาก็คือ พระสงฆ์มีนะครับ ขั้นพระอรหันต์มี มีประเภทมีฤทธิ์ และพระพุทธเจ้าท่านก็มีอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวา ธรรมอยู่เบื้องขวา ฤทธิ์อยู่เบื้องซ้ายนะครับ ให้ทำก่อนนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ